นี่ทุกคนรู้กันไหม ทุกวันนี้ประเทศจีนยังไม่สามารถขุดสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้ขึ้นมาได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะวิจ Channel Point of View ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะคะน่าจะเคยได้ยินชื่อจิ๋นซีฮ่องเต้แน่ๆแหละ แล้วก็อาจจะเคยไปเที่ยวสุสานจิ๋นซีที่เมืองซีอานประเทศจีนด้วย แต่ทุกคนรู้ไหมว่าไอ้ที่เราเห็นเห็นบอกว่านี่สุสานจิ๋นซีสุสานจิ๋นซีมันแค่ขอบขอบของสุสานเท่านั้นค่ะ ตัวสุสานจริงๆเนี่ยนะรัฐบาลจีนยังไม่สามารถขุดขึ้นมาได้เลยค่ะ ว่าแต่เอ๊ะสุสานจิ๋นซีมันมีอะไรขนาดนั้น ทำไมรัฐบาลจีนถึงยังขุดขึ้นมาไม่ได้ วันนี้วิวเก็บรวบรวมมาเล่าให้ฟังแล้วค่ะ บอกเลยว่าแซ่บแน่ๆนะคะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระกันแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ จิ๋นซีฮ่องเต้หรือว่าฉินซือหวงตี้เนี่ยนะคะเป็นคนที่เราจะเรียกกันว่าเป็นฮ่องเต้องค์แรกของจีนค่ะ เพราะว่านี่คือคนที่รวบรวมประเทศจีนที่แตกแยกต่างๆ เป็นแผ่นดินเดียวกันเป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งพระองค์เนี่ยจะมีชีวิตอยู่ในช่วงประมาณ สองร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราชค่ะ ก็คือในสมัยราชวงศ์ฉินนะคะ ฉินที่เป็นที่มาของคำว่าจีนนั่นแหละ ในสมัยของราชวงศ์ฉินเนี่ยนะคะเป็นจุดเริ่มต้นของหลาย ๆ อย่างมาก ๆ ของจีนที่เราคุ้นเคยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เริ่มมีกฎระเบียบแบบเคร่งครัดนะคะ เริ่มมีการใช้มาตรฐานตัวอักษรแบบให้ใช้ตัวอักษรแบบเดียวกันทั้งประเทศนะ มีการกำหนดมาตราชั่งตวงวัด มีการเอากำแพงเล็กๆน้อยๆมาต่อกันจนเป็นจุดเริ่มต้นของกำแพงเมืองจีนที่ยิ่งใหญ่แบบทุกวันนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่มีความโหดร้ายเหมือนกันนะคะ เพราะว่าการจะรวมแคว้นต่างๆได้มันก็ต้องมีสงครามมีอะไรที่แบบโหดร้ายใช่ปะรวมถึงมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีการเผาตำราของยุคก่อนสมัยราชวงศ์ฉิน เช่นตำราขงจงขงจื้อสมัยราชวงศ์ฉินนี่เขาไม่ชอบกันนะคะ ก็เผาทิ้งไปเยอะพอสมควรค่ะ แต่ใดๆก็ตามนะคะ วันนี้เราไม่ได้จะมาคุยกันว่าด้วยเรื่องประวัติของจิ๋นซีฮ่องเต้ เพราะว่าเรื่องนั้นเป็นอีกเรื่องที่ใหญ่มากแล้วน่าสนใจมาก วันนี้เราจะมาคุยกันถึงสุสานของจิ๋นซีฮ่องเต้ค่ะ เพราะทุกคนรู้ไหมว่าปัจจุบันนี้ประเทศจีนยังไม่สามารถขุดสุสานของจิ๋นซีฮ่องเต้ขึ้นมาได้ทั้งหมดเลยนะคะ สุสานของจิ๋นซีฮ่องเต้เนี่ยนะคะ ตั้งอยู่บริเวณเชิงเขาหลีซานเมืองซีอานประเทศจีนค่ะ ซึ่งสุสานของจิ๋นซีฮ่องเต้เนี่ยมาอยู่ในความสนใจของพวกเราทุกวันนี้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะคะ เพราะว่าตอนนั้นน่ะมันมีชาวนาไปพยายามจะทำนาแถวนั้นทุกคนเขาก็ขุดนู่นขุดนี่ไป ขุดไปขุดมา อุ๊ย เขาเจอหัวม้าดินเผาค่ะ ดังนั้นเขาก็เลยแจ้งนักโบราณคดีนะคะว่า เอ๊ะ อันนี้อะไร ทำไมฉันเจอหัวม้าดินเผาอยู่ตรงนี้ นักโบราณคดีเนี่ยเขาก็เลยเข้ามาตรวจสอบค่ะ แล้วเขาก็ค้นพบว่า เฮ้ยมันไม่ได้มีแค่หัวม้าดินเผาตัวเดียวอะแต่ว่ามันมีอะไรอยู่ใต้ดินเนี่ยเต็มไปหมดเลย หรือว่านี่คือสุสานที่ยิ่งใหญ่ของจิ๋นซีฮ่องเต้ที่เราเคยเห็นกัน แต่ในแบบหนังสือบันทึกว่าสุสานจิ๋นซียิ่งใหญ่มาก เฮ้ย หรือว่ามันจะไม่ใช่แค่ตำนานเรื่องเล่านะ แต่มันเป็นสิ่งที่มีอยู่จริงนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะว่าเขาเจออะไรบ้างปัจจุบันเราเจอถึงไหน เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าเขาคาดหวังว่าเขาจะเจออะไรค่ะ เรื่องของเรื่องก็คือสุสานจินซีเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่ชาวจีนเคยได้อ่านเคยได้เห็นอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันมีอยู่ในคัมภีร์ประวัติศาสตร์ชื่อดังมากๆของจีนค่ะนั่นก็คือคัมภีร์ฉือจี้ที่เขียนโดยซือหมาเฉียนนะคะที่เราพูดถึงบ่อยมากคือซือหมาเฉียนจะเป็นนักประวัติศาสตร์ในยุคแบบโบราณที่บันทึกทุกอย่างเกี่ยวกับจีนโบราณนะแล้วเราก็จะดูว่าเอ๊ะซือหมาเฉียนเขียนถูกเขียนผิดอะไรอย่างนี้เพราะว่าเขาก็เป็นคนที่ใกล้กับยุคสมัยนั้นที่สุดใช่ปะแต่ประเด็นก็คือซือหมาเฉียนเนี่ยบรรยายถึงสุสานของจินซีฮ่องเต้เอาไว้ยิ่งใหญ่มากค่ะประมาณว่านี่นะฉินซือฮวงตี้เป็นคนยิ่งใหญ่ขนาดนี้ดังนั้นสุสานของฉินซือฮวงตี้มันจะแบบยิ่งใหญ่กว่าคนปกติมันจะไม่ใช่แค่มาเป็นฮวงซุยหลุมศพแล้วมีป้ายอยู่ข้างหน้าไม่ได้ไม่ได้คือสมัยก่อนเนี่ยคนจีนการสร้างสุสานเป็นเรื่องสำคัญนะคะเขาไม่ใช่ว่ารอตายแล้วลูกสร้างให้นะเขาอะต้องมีการเตรียมสุสานไว้ให้ตัวเองนะคะเพราะว่าเขาเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายกันไงสุสานนี่เหมือนแบบที่อยู่หลังความตายของฉันดังนั้นอะถ้าเป็นสมัยปัจจุบันเราจะเห็นฮวงซุยก็คือต้องมีแบบหน้าเป็นแม่น้ำหลังเป็นภูเขามีอันนู่นมีอันนี้ต้องเผากระดาษเงินกระดาษทองไปให้เพราะเขาเชื่อว่าเหมือนมันมีอีกชีวิตหนึ่งอยู่หลังความตายใช่ปะแล้วในเคสของจินซีฮ่องเต้ซึ่งเป็นคนยิ่งใหญ่มากๆเขาก็จะต้องเตรียมสุสานของเขาเอาไว้ให้มันยิ่งใหญ่กว่าคนปกติยามอยู่ฉันอยู่อย่างสบายยามตายฉันก็ต้องไปแบบสบายกว่านะคะดังนั้นเขาเตรียมไว้ตั้งแต่ในสมัยที่เขามีชีวิตอยู่แล้วค่ะในนั้นก็จะบันทึกว่ามันอยู่ที่ภูเขาหลีซานนะแล้วตอนสร้างเนี่ยนะเขาไม่ได้ใช้ช่างแบบคนสองคนหรือร้อยสองร้อยคนนะเขาเกณฑ์คนมาจากทั้งอาณาจักรที่เขารวบรวมนะคะประมาณ เจ็ดแสน คนแล้วก็เอาสมบัติล้ำค่าอะไรต่างๆอัดเข้าไปในสุสานที่เขากำลังสร้างค่ะตามที่ซือหมาเฉียนบรรยายไว้ก็คือมันจะจำลองอาณาจักรของจินซีฮ่องเต้เลยนะคะมีพระราชวังอยู่ภายในมีศาลาชมมหรสพเพดานด้านบนนี่ก็ฝังอัญมณีเอาไว้เหมือนกับท้องฟ้ายามค่ำคืนส่วนด้านล่างเนี่ยก็เลียนแบบภูมิประเทศของประเทศจีนนะคะมีแม่น้ำแยงซีเกียงไหลผ่านซึ่งแม่น้ำเนี่ยก็ไม่ได้ใช้น้ำธรรมดานะแต่ว่าเป็นน้ำที่ทำจากปรอทนะคะและทุกวันนี้เรารู้ว่าปรอทเป็นพิษแหละแต่ว่าสมัยก่อนอะปรอทถือว่าเป็นสารที่แบบมีค่ามากๆเพราะว่าสมัยก่อนจีนเขาจะถือว่าปรอทมันสามารถคงสภาพสิ่งนู้นสิ่งนี้ได้คือคนสมัยก่อนเขามองว่าปรอทเป็นของมีค่าว่าอย่างนั้นเถอะดังนั้นมันก็จะมีธรรมเนียมว่าเช่นขุนนางคนนี้ทำความดีความชอบฮ่องเต้พระราชทานปรอทนู่นนี่นั่นซึ่งปกติเขาให้แค่นิดเดียวไม่ได้ให้เยอะมากก็จะไว้ในแบบพวกสุสานของชนชั้นสูงแล้วนึกสภาพว่าของจินซีฮ่องเต้ไม่ได้ใส่ไปนิดเดียวนะใส่ไปจนเป็นแม่น้ำแยงซีเกียงจำลองอะแล้วยังไม่พอนะคะเขาก็ไม่ได้อยากให้สุสานเนี่ยมันแบบมืดหรือมันอะไรดังนั้นเขาก็จะจุดเทียนที่ทำจากไขมันนางเงือกเอาไว้ด้านในด้วยค่ะซึ่งอันนี้หลายคนอาจจะเอ๊ะว่าเออจินซีไปเอาไขมันนางเงือกมาจากไหนดูดมาจากพุงแอเรียลที่อ้วนแล้วหรอหรืออะไรไม่ใช่นะคะไขมันนางเงือกหมายถึงไขมันปลาวาฬค่ะเพราะเขาเชื่อว่าเทียนที่ทำจากไขมันปลาวาฬเนี่ยมันจะเป็นเทียนที่สามารถจุดแล้วอยู่ได้นานกว่าปกตินะคะเปรียบเสมือนได้กับเทียนที่จะไม่มีวันดับลงนั่นเองค่ะส่วนใครที่ฟังแล้วเอ๊ะนะคะว่าทำไมวิวใช้คำว่าปลาวาฬไม่ใช้คำว่าวาฬเฉยๆไปฟังคลิปมะเขือเทศเป็นผักหรือเป็นผลไม้นะอันนั้นอธิบายไว้ละเอียดแล้วกลับมาต่อที่ซือหมาเฉียนและสุสานจินซีนะคะซือหมาเฉียนก็ยังมีบันทึกต่ออีกค่ะบอกว่า เนี่ยนะตามธรรมเนียมโบราณมันก็จะต้องมีการฝังนางสนมที่ไม่มีบุตรชายลงไปให้ไปดูแลฮ่องเต้อะไรด้วยก็แบบหนังจีนที่เราเห็นแหละแล้วยังไม่พอนะทุกคนตามบันทึกของซือมาเฉียนเนี่ยเขาบอกว่าจินซีกลัวมากนะคะว่าหลังจากที่ตัวเองตายไปแล้วจะมีใครมาสร้างสุสานยิ่งใหญ่เท่าตัวเองอีกดังนั้นพวกช่างฝีมือต่างๆที่แบบมาร่วมกันยำสุสานนี้จนออกมาสวยงามเนี่ยนะคะพอสุสานสร้างเสร็จก็คือนั่นแหละจ้ะอยู่ข้างในเฝ้าสุสานไปนะจ๊ะปิดตายจะได้ไม่มีใครออกมาบอกคนอื่นได้ว่าทำยังไงหรือว่าพวกสมบัติพัสถานทั้งหลายที่เขาเอาไปซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของสุสานแล้วหลังจากนั้นพอปิดสุสานเอาคนงงคนงานเข้าไปข้างในหมดปุ๊บเขาก็จะเอาพวกดินเอาพวกอะไรเนี่ยคลุมสุสานไว้ปลูกต้นมงปลูกต้นไม้ทำให้เป็นภูเขาเหมือนเดิมคนจะได้ไม่รู้ว่าสุสานจริงๆของจินซีฮ่องเต้อยู่ตรงไหนค่ะเนี่ยไม่นับว่าเขายังบันทึกไว้อีกนะว่าในนั้นน่ะมีกลไกป้องกันขโมยต่างๆมากมายใครเปิดประตูไม่ดีอาจจะโดนหน้าไม้ยิงปั้งเข้าไปก็ได้อ่านที่ซือมาเฉียนอธิบายเนี่ยนะคนตลอดประวัติศาสตร์ที่เคยอ่านก็จะต้องรู้สึกว่าสุสานจินซีมันจะต้องยิ่งใหญ่มากแน่ๆเลยอยากเห็นของจริงแต่ก็อย่างที่บอกไงมันเป็นปริศนาทุกคนเพราะว่าเขากลบไปหมดแล้วมันหาไม่เจอนะคะดังนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่วิวบอกว่ามีชาวนาไปขุดเจอไอ้หัวม้าดินเผาอะนักโบราณคดีเขาก็เลยตื่นเต้นกันมากว่าเฮ้ยแกเราเจอสุสานจินซีแล้วสุสานจินซีที่เคยแต่ได้อ่านมามันมีจริงหรอแล้วมันเป็นแบบที่ซือมาเฉียนอธิบายหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปขุดกันดูดีกว่าต้องบอกว่าตอนแรกๆเนี่ยเขาเจออะม้าที่ทำจากดินเผาใช่ไหมดังนั้นเขาก็ขุดสำรวจต่อไปนะคะสำรวจสำรวจสำรวจสิ่งแรกเลยที่เขาเจอแล้วบอกว่าเฮ้ยมันจริงเหมือนกับที่ซือมาเฉียนเขียนเอาไว้เลยก็คือที่ตั้งของสุสานจินซีค่ะบอกว่าอยู่บริเวณภูเขานี้มันก็อยู่ภูเขานี้จริงๆนะซึ่งซ่อนไว้นะแต่ซือมาเฉียนก็รู้อยู่ดีว่าอยู่ที่ไหนแล้วก็เขียนเอาไว้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าซ่อนยังไงนะแต่ใดๆก็ตามนะคะสิ่งแรกที่เขาขุดลงไปแล้วเจอเลยแล้วเป็นแบบสัญลักษณ์ของสุสานจินซีที่เราไปเที่ยวกันทุกวันนี้เลยนะคะก็คือกองทหารดินเผาค่ะซึ่งมันคือแบบรูปจำลองทหารขนาดเท่าคนจริงนะคะอยู่ประมาณ แปดพัน ตัวทุกคนคือเยอะมากนะและมันไม่ใช่ว่าอ่ะมีตุ๊กตา แปดพัน ตัวปั๊ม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 ออกมาเหมือนกับที่เราปั๊มในอุตสาหกรรมทุกวันนี้แล้วไปวางวางไว้นะทุกคนแต่รูปทหารดินเผา แปดพัน ตัวเนี้ยแต่ละตัวหน้าตาไม่เหมือนกันนะคะคือเขาทำขึ้นมาทีละอันทีละอันเลยหน้าตาคนนี้มีหนวดคนนี้ไม่มีหนวดคนนี้ไว้ผมทรงนี้คนนี้ไว้ผมทรงนั้นคือทำให้เหมือนกองทัพจริงๆอะทุกคนแล้วยังไม่พอนะคะการจัดวางเนี่ยยังวางเหมือนกับกองทัพจริงๆที่พร้อมจะรบจริงๆอีกเช่นแบบกองทหารแบบนี้ต้องอยู่ตรงนี้กองทหารแบบนั้นต้องอยู่ตรงนั้นนะเลยจากกองทหารดินเผาเข้าไปเนี่ยเขาก็จะเจอรถม้าสองคันนะคะเป็นรถม้าทำจากสำริดมีร่มมีร่มเรียบร้อยเลยนะคะแล้วก็มีรายละเอียดแบบเหมือนจริงมากมีบังเหียนมีนู่นมีนี่คือเหมือนกับรถม้าจริงๆทุกอย่างอะทุกคนคันแรกเนี่ยนะคะมีรูปปั้นดินเผาเป็นคนขับมีแบบว่าอาวุธประจำตัวมีนู่นมีนี่ด้วยส่วนอีกคันเนี่ยลวดลายข้างในห้องโดยสารคือเป็นลายก้อนเมฆสวยงามแต่มันว่างดังนั้นเขาก็สันนิษฐานว่าอ๋อคันที่สองเนี่ยน่าจะเป็นรถพาหนะของจินซีฮ่องเต้เอาไว้ให้จินซีฮ่องเต้ท่องเที่ยวสำรวจดินแดนหลังความตายนะคะหรือบางคนก็บอกว่าไม่ได้ไปสำรวจดินแดนหลังความตายอะไรข้างนอกหรอกมันคือที่ที่ให้วิญญาณของจินซีฮ่องเต้ สำรวจในสุสานของตัวเองเพราะสุสานใหญ่มากหลังจากนั้นนะคะพอลึกเข้าไปจากกองทัพเขาก็จะเจอพวกรูปปั้นเกี่ยวกับชีวิตในวังและก็จะมีรูปปั้นข้าราชการในราชสำนักนางรำนักกายกรรมแล้วก็มีแบบรูปปั้นสัตว์หายากอยู่ข้างในเต็มไปหมดทุกคนไม่ใช่แค่รูปปั้นด้วยนะคะกระดูกสัตว์หายากในนั้นก็มีเหมือนกันค่ะก็จะมีนกมีห่านมีเป็ดพันธุ์ต่างๆเต็มไปหมดนะคะมีกระดูกแกะมีไก่มีเต่ามีปลามีเปลือกหอยพันธุ์สวยงามซึ่งอันนี้ก็มีคนตีความว่าเอ๊ะหรือว่าจิ๋นซีฮ่องเต้จะสร้างสวนสัตว์เอาไว้ในสุสานของตัวเองเอาไว้ดูหลังความตายแต่บางคนก็บอกว่าไม่ใช่เขาไม่ได้จะสร้างสวนสัตว์นะเขาแค่จะสื่อว่าเขาล่าสัตว์เก่งเนี่ยเขาล่าพวกนี้ได้หมดเลยแล้วในบรรดาของต่างๆที่แบบเขาขุดค้นเจอนะคะมันก็มีของลึกลับเหมือนกันที่ขุดเจอมาแล้วนักโบราณคดีก็งงๆว่าสร้างไว้ทำไมอ่ะก็คือชุดเกราะนะคะทำจากหินมากถึงแปดสิบเจ็ดชุดด้วยกันค่ะคือมันประหลาดเพราะว่ามันมีทหารดินเผาอยู่เต็มไปหมดแล้วไงแล้วทุกคนก็มีชุดเกราะของตัวเองส่วนชุดเกราะหินที่อยู่ในสุสานเนี่ยมันก็ไม่ใช่ชุดเกราะที่มนุษย์จะเอามาใส่ได้เพราะว่ามันหนักเกินไปนะคะดังนั้นมันก็มีบางคนพยายามจะวิเคราะห์แหละว่าโอ้น่าจะเอาไว้ไล่วิญญาณชั่วร้ายหรือเปล่าอะไรหรือเปล่านะเผื่อว่าในโลกแห่งความตายมีวิญญาณศัตรูมาบุกสุสานชุดเกราะพวกนี้อาจจะไว้ป้องกันได้แต่บางคนก็จะงงๆว่าแล้วทหารดินเผาอีก แปดพัน ตัวนั่นล่ะไม่ช่วยป้องกันหรอซึ่งอันเนี้ยเราเพิ่งจะพูดถึงรอบๆสุสานไปเองนะคะเพราะว่าจากเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยที่เขาใช้แบบอะไรสแกนลงไปเขาค้นพบว่าสุสานของจินซีฮ่องเต้จริงๆแล้วมันกว้างถึง หกจุดสาม ตารางกิโลเมตรค่ะและพื้นที่ที่เป็นที่เก็บศพของจินซีฮ่องเต้จริงๆอ่ะมันกว้างประมาณสองสนามฟุตบอลนะคะประเด็นก็คือทุกวันนี้รัฐบาลจีนยังขุดลงไปไม่ถึงบริเวณที่เก็บศพของจินซีฮ่องเต้จริงๆเลยค่ะคือเห็นจากแผนที่ป่ะมันอยู่ตรงนั่นน่ะตรงไข่แดงตรงนั้นเลยนะคะสี่เหลี่ยมเขียวๆนั่นน่ะประเด็นก็คือพอเขายังขุดลงไปไม่ถึงอ่ะเราก็เลยยังไม่รู้นะคะว่าบริเวณที่เก็บศพของจินซีจริงๆมันอลังการแบบที่ซือหมาเฉียนเขียนหรือเปล่าเพราะว่าตรงอื่นที่เขียนมันก็ดูใช่ไงห้องเก็บศพของจินซีจะมีแบบอัญมณีปะอยู่บนผนังเป็นดวงดาวระยิบระยับจริงไหมจะมีเทียนที่ทำจากไขมันนางเงือกจุดสว่างตลอดไปจริงหรือเปล่าแล้วไอ้แม่น้ำแกงซีเกียงที่ทำจากประหลอดเนี่ยจะมีจริงไหมนะคะเพราะว่าเขายังขุดไปไม่ถึงทุกคนและปัจจุบันต้องบอกว่ารัฐบาลจีนยังไม่มีแผนจะขุดต่อด้วยนะคะเนื่องจากเขาบอกว่าเทคโนโลยีสมัยปัจจุบันน่ะมันยังไม่มีเทคโนโลยีไหนที่จะหยุดการเสื่อมสภาพของสิ่งที่เขาขุดไปเจอได้คือทุกคนรู้ป่าวว่าตอนที่เขาขุดไปที่สุสานจินซีแรกๆตอนที่เห็นฐานดินเผาอ่ะมันไม่ได้เป็นสีเทาๆสีแบบดินเผาแบบที่เราเห็นทุกวันนี้นะแต่จริงๆแล้วทหารพวกนั้นน่ะมันเป็นสีสันหมดเลยเขาทาสีแบบสมจริงนะคะแต่พอโดนอากาศปุ๊บอ่ะทุกอย่างก็ค่อยๆล่อนลอกหลุดทันทีภายในเวลาแป๊บเดียวค่ะดังนั้นเขาก็รู้สึกว่าถ้าเขาขุดขึ้นมาตอนเนี้ยมันจะเสียหายหมดแน่ๆเลยคือการที่ขุดขึ้นมาแล้วมีเวลาแค่สิบห้าวินาทีอ่ะเรายังไม่สามารถมีเทคโนโลยีอะไรที่จะแบบล็อกปุ๊บเอ้ยเก็บสีเอาไว้เก็บอย่าให้มันเสื่อมสภาพได้นะคะเพราะว่าในดินมันมีความชื้นแต่ปัจจุบันประเทศจีนตรงบริเวณนั้นน่ะค่อนข้างจะอากาศแห้งค่ะพอโดนมันก็เลยเหมือนแบบเสียไปนะ และอีกเรื่องนึงนะคะที่ทำให้รัฐบาลจีนยังหยุดค้นหาอยู่ก็คือไอ้แม่น้ำประหลอดแยงซีเกียงนั่นแหละเพราะว่าเราไม่รู้ว่าแม่น้ำประหลอดเนี่ยมีจริงไหมนะคะแต่นักวิทยาศาสตร์เขาไปตรวจสอบค่ะแล้วเขาก็ค้นพบว่าเฮ้ยบริเวณนั้นมันมีแบบประหลอดเข้มข้นจริงๆนะคือมันก็เป็นสารอันตรายนะทุกคนแต่ถามว่ามันจะเป็นแยงซีเกียงจริงไหมเขาบอกว่าเท่าที่สแกนดูเนี่ยนะยังไม่ได้เห็นด้วยตาแต่ว่าบริเวณที่มีประหลอดสูงเนี่ยเรียงออกมาเป็นรูปทะเลเป๋อไห่อะทุกคนดังนั้นเฮ้ยมันก็เป็นไปได้ที่ซือหมาเฉียนเขียนแล้วมันจะจริงแปลว่าถ้าแม่น้ำประหลอดจริงไอ้กับดักทั้งหลายที่เขาวางวางไว้ว่าแบบเปิดมาปึ้งแล้วตายเนี่ยมันก็อาจจะจริงได้นะคะดังนั้นด้วยเทคโนโลยีทุกวันนี้ก็เลยยังไม่มีใครกล้าไปเปิดทุกคนกลัวว่าแบบอ่ะเดี๋ยวเปิดมาเจอกับดักโบราณตุยเย่ขึ้นมาจะเป็นยังไงเจอพิษประหลอดเข้าไปอีกก็จะไม่รอดแล้วแล้วแถมเปิดมาเจอของเสียหายอีกมันก็จะไม่คุ้มนะคะเขาก็เลยต้องหยุดค้นหาอยู่เท่านี้ค่ะเราก็เลยยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรจริงอีกบ้างที่ซือหมาเฉียนเขียนไว้แต่ว่าเท่าที่เราเห็นทุกวันนี้มันก็ดูแบบจริงแบบจริงๆดูอลังการมากนะคะดังนั้นถ้าวันหนึ่งมีการเข้าไปเปิดตัวบริเวณสุสานของจินซีได้จริงๆเนี่ยเราน่าจะเจออะไรใหม่ๆในวงการโบราณคดีมากๆมากๆมากๆเลยค่ะแต่ก็ไม่ได้แปลว่าทุกอย่างที่ซือหมาเฉียนเขียนเนี่ยมันจะเป็นจริงในประวัติศาสตร์นะคะเพราะว่าในปัจจุบันนี้เราก็ยังตรวจสอบไม่ได้ค่ะว่าไอการที่เขาบอกว่าใช้คนงาน เจ็ดแสน คนในการสร้างสุสานจินซีขึ้นมาเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีบันทึกอะไรขนาดนั้นนะทุกคนแต่จากการที่เขาไปตรวจสอบเนี่ยนะคะเขาก็พบว่ามันอาจจะไม่ถึง เจ็ดแสน คนหรอกแต่มันเยอะจริงๆเพราะว่ามันมีสุสานอื่นๆเนี่ยอยู่รอบสุสานจินซีเต็มไปหมดเลยค่ะคือพวกนี้มันจะเป็นหลุมศพที่เรียบง่ายกว่านะคะเดาว่าน่าจะเป็นหลุมศพของแรงงานที่มาสร้างแล้วก็อ่ะเสียชีวิตระหว่างกำลังสร้างอยู่ซึ่งที่เขาเจอเนี่ยนะก็จะมีตั้งแต่แรงงานธรรมดาไปจนถึงนักโทษมีสภาพที่แบบโดนโบยตีบ้างอะไรบ้างนะคะหลายคนก็คือตายตั้งแต่อายุยังน้อยนี่ยังไม่นับว่าบางทีเขาก็เจอหลุมศพเด็กแล้วก็หลุมศพผู้หญิงอยู่แถวนั้นด้วยนะคะที่เขาคาดว่าน่าจะเป็นเมียแล้วก็เป็นลูกของพวกที่มาสร้างสุสานนี่แหละดังนั้นต้องบอกว่าสุสานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มันก็ประกอบไปด้วยคนที่มาสร้างจำนวนมากแล้วก็มีคนที่ตายไปจำนวนมากเป็นมุมมืดของสุสานจินซีจริงๆค่ะแต่ถ้าจะให้ถามว่ามันมีคนโดนขังในสุสานตายไป เจ็ดแสน คนแบบที่ซือหมาเฉียนเขียนไหมอันนี้ก็ยังไม่มีข้อพิสูจน์ได้นะคะเราก็เลยยังไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงค่ะแต่อย่างหนึ่งที่บอกเลยว่าสุสานจินซีเนี่ยอาจจะมีมุมมืดน้อยกว่าสุสานในยุคที่เก่ากว่านั้นนะก็คือตามความเชื่อจีนโบราณเนี่ยเวลาที่ผู้ปกครองตายเนี่ยนะคะมันควรจะต้องมีพวกขุนนางหรือพวกนางสนมอะไรตายตามไปเพื่อไปเฝ้าในสุสานแบบโดนขังทั้งเป็นแบบที่เราเห็นในพวกหนังพวกในละครซีรีส์ต่างๆค่ะแต่ว่าสุสานจินซีเนี่ยอาจจะไม่แน่ใจว่ามีไหมนะแต่ว่าเท่าที่เห็นทุกวันนี้น่าจะไม่มีนะคะดังนั้นเขาก็เลยใช้เป็นแบบรูปปั้นทหารดินเผาอะไรเผาแทนค่ะก็น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้สุสานจินซีน่ากลัวแล้วก็มีมุมมืดน้อยลงกว่าที่ควรจะเป็นค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับสุสานจินซีค่ะสุสานที่ ยังเป็นปริศนาอยู่เพราะเราก็ยังไม่รู้นะคะว่าความยิ่งใหญ่ที่เขาบรรยายเอาไว้เนี่ยมันจะยิ่งใหญ่จริงตามนั้นหรือเปล่ามันจะมีอะไรนอกเหนือจากที่เรารู้ในทุกวันนี้ไหมนะคะก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะไม่รู้ว่าในชั่วชีวิตเราเนี่ยเราจะมีเทคโนโลยีมากพอที่ทำให้รัฐบาลจีนตัดสินใจกลับไปขุดสุสานจินซีอีกรอบไหมนะคะสำหรับวันนี้ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์ผู้ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะอยากบอกทุกคนว่าคลิปนี้เป็นคลิปหนึ่งที่อัดยากมากนะคะไม่ใช่ว่าเรื่องมันยากหรืออะไรนะถ้าเล่าเล่าอยู่แล้วแบบได้ยินเสียงอะไรแทรกมาเอ๊ะแล้วดูเหมือนวิวแบบว่าตัดกล้องไปอ่ะไม่ใช่อะไรนะ น่าจะเห็นในไลฟ์กันแล้ว นี่เจ้านี่เลยเจ้านี่เลยเจ้าหมูกระทะ <laughs> เห่าทำไมวันนี้อืมฟังไม่สนุกเหรอ เล่าเล่าอยู่ก็เห่าเล่าเล่าอยู่ก็เห่าจะเห่าอีกไหมเล่าไม่จบสักทีเนี่ยเห่า จนดูสิหัวกระเซิงหมดแล้วเนี่ย <laughs> ปิดคลิปสิบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะไม่ได้สิต้องสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับ